ในประเด็นสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมทางด้านกายภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับในเรื่องของการดำเนินงานสุขศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมการทำงาน ซึ่งโดยปกตินะครับเราก็จะพบเห็นว่ามีปัจจัยด้านต่างๆ หลายด้านนะครับที่สามารถก่อให้เกิดอันตราย หรือผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งเราอาจจะจำแนกได้เป็น 4 ด้านหลักๆนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ ด้านเคมี ด้านชีวภาพ และด้านจิตวิทยาสังคม ในส่วนของปัจจัยสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพในงานอุตสาหกรรมนะครับก็สามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวผู้ปฏิบัติงานนะครับ ปัจจัยทางกายภาพหลาย ๆ ด้านนะครับ เช่น เสียงดัง ความสั่นสะเทือน ความกดดันบรรยากาศที่ไม่ปกตินะครับ ความร้อน ความเย็น แสงสว่างที่ไม่เหมาะสมนะครับ รังสีชนิดที่ก่อให้เกิดไอออน และไม่ก่อไอออน ในส่วนของเสียงดังหรือ noise นะครับ เสียงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของตัวกลางที่เสียงนั้นเคลื่อนที่ผ่านไปนะครับ ก็ทำให้เกิด กลไกนะครับที่จะทำให้ มนุษย์เราเนี่ยสามารถได้ยินได้นะครับ ระดับความดังของเสียงเนี่ยเราจะวัดมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับซึ่งค่าที่สูงเนี่ยก็หมายถึงระดับเสียงที่ดังขึ้นนะครับ การวัดเสียงเนี่ยโดยทั่วไปจะวัดค่าออกมาได้หลายสเกลนะครับแต่เราจะใช้สเกล A โดยส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากเป็นสเกลที่มีการตอบสนองนะครับใกล้เคียงกับ หูของมนุษย์มากที่สุดนะครับเพราะนั้นหน่วยจะเรียกว่าเป็นเดซิเบล A นะครับเสียงดังเนี่ยจะหมายถึงเสียงที่มีระดับความดังต่อเนื่อง มากกว่า 85 หรือ 90 เดซิเบล A นะครับเสียงดังที่มีความถี่สูงๆเนี่ยจะมีอันตรายมากกว่าเสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับผู้ปฏิบัติงานที่ทำงานได้รับเสียงดังเป็นเวลานานๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการสูญเสียการได้ยิน ซึ่งอาจจะเป็นแบบชั่วคราวหรือแบบถาวรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับระดับความดังของเสียงนะครับความถี่เรื่องของระยะเวลาและรูปแบบการสัมผัสนะครับการตรวจวัดและประเมินการสัมผัสเนี่ย เราจะทำได้โดยเราใช้เครื่องวัดความดังเสียงหรือ Sound Level Meter นะครับทำการวัดและก็นำค่าที่ได้เนี่ย มาเทียบกับมาตรฐานเพื่อที่จะประเมินว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยหรือไม่หรือต้องมีการดำเนินแก้ไขต่อไปนะครับ เรื่องของความสั่นสะเทือนนะครับก็เป็นการเกิดความเคลื่อนไหวไปมาที่ทำให้เกิดลักษณะเป็นคลื่นนะครับซึ่งการวัดความสั่นสะเทือนก็จะใช้หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ ความสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดปัญหา ต่อสุขภาพร่างกายนะครับของผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเช่นคนขับรถนะครับคนขุดเจาะถนนใช้เครื่องตัดเครื่องเจาะต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบกล้ามเนื้อกระดูกนะครับระบบไหลเวียนโลหิตและอวัยวะอื่นๆนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า เป็นการสั่นสะเทือนส่วนไหนนะครับเฉพาะส่วนของร่างกายหรือแบบทั่วร่างกาย เรื่องของความร้อนก็เป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้โดยการสัมผัส ซึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมก็พบว่ามีที่มาจากกระบวนการผลิตหลายอย่างนะครับ เช่นจากเครื่องจักรจากเตาหลอม เตาเผา หม้อไอน้ำนะครับหลายๆประเภทกิจการ เช่นโรงงานหล่อหลอมโลหะนะครับ โรงงานแก้ว โรงงานอุตสาหกรรมอาหารเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งการตรวจวัดและประเมินความร้อนเนี่ยเราจะใช้เครื่องวัดระดับความร้อน ซึ่งจะวัดเป็นดัชนีชี้วัดที่เราเรียกว่า WBGT นำผลที่ได้มาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานครับเพื่อที่จะพิจารณาความหนักเบาของงานนะครับระยะเวลาการทำงานและสรุปออกมานะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้หรือไม่ ความเย็นนะครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะพบในกลุ่มคนงานที่ปฏิบัติงานในห้องเย็น ในหลายอุตสาหกรรม เช่นอุตสาหกรรมแช่แข็งอาหารนะครับ การบรรจุหีบห่อเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งก็จะมีผลนะครับในเรื่องของสมดุลอุณหภูมิในร่างกาย เรื่องของผลกระทบต่อระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ เรื่องความดันบรรยากาศที่ไม่ปกตินะครับก็อาจส่งผลกระทบนะครับกับกลุ่มผู้ปฏิบัติงานนะครับอาจทำให้เกิดภาวะนะครับ ไนโตรเจนในเลือดนะครับที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับหรือเกิดภาวะการขาดออกซิเจนเหล่านี้เป็นต้นนะครับการจัดแสงสว่างที่ไม่เหมาะสมนะครับคือแสงไม่เพียงพอหรือจ้าเกินไปเนี่ย ก็ทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตานะครับส่งผลต่อการมองเห็นได้ ซึ่งการวัดก็จะใช้เครื่องวัดแสงหรือลักซ์มิเตอร์นะครับอ่านค่าได้โดยตรงและเปรียบเทียบกับมาตรฐานครับ ในส่วนของรังสีชนิดที่ไม่ก่อไอออนนะครับก็ได้แก่รังสีเหนือม่วงนะครับรังสีใต้แดงคลื่นไมโครเวฟนะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายได้เช่นกัน และรังสีชนิดก่อไอออนนะครับซึ่งเป็นพลังงาน ที่มีระดับพลังงานสูงนะครับเช่นอัลฟาเบต้าแกมมารังสี X นะครับ ก็มีอำนาจทะลุทะลวงนะครับสูงทำให้เกิดอันตรายต่อเนื้อเยื่อร่างกาย หรือเกิดผลกระทบที่รุนแรงต่อมนุษย์ได้ครับ